สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาดูการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ไฮดรอลิกของ คูโบต้า U15-3 นะครับ ตัวท้ายดูด้านล่างนี้ เผื่อใครไม่รู้ หรือรู้แล้วก็ดูไว้เป็นวิทยาทาน นะครับก็จะเป็นน็อตเบอร์ 19 นะครับตัวนี้ ก็ดูสภาพสีนะครับค่อนข้างจะดำ นะครับ ก็จะมีน็อตนะครับเบอร์ 14 นะครับจับอยู่ตรงข้างถังนะครับแล้วก็จะมี น็อตล็อกฝาถังเบอร์ 12 นะครับข้างในจะมีกรองไฮดรอลิกอยู่ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูครับว่ามันหน้าตาเป็นอย่างไร นะครับ ก็สภาพรถค่อนข้าง จะใช้งานหนักพอสมควรนะครับก็ฝาด้านบนนี้เปลี่ยนไปแล้วแตกนะครับน้ำเข้าเต็มหมดเลย มาดูสภาพสายด้านในครับ ก็ยังสวยงามดีแต่ มีพวกใบไม้ขยะ เยอะไปหน่อยข้างใน นะครับ รถใช้งานไม่มีปัญหาอะไรครับวันนี้มาเปลี่ยนฝาหล่อลื่น นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง แตนครับ วันนี้เปลี่ยนฝาหล่อลื่นทั้งระบบนะครับทั้งคัน นะครับมีสายไฮดรอลิกด้านล่างแตกอยู่นิดนึง เป็นตัวยืดหดแท็กนะครับตัวนี้ใส่เกียร์ยางมาด้วยครับเพราะเดินอยู่ในหมู่บ้าน นะครับ ก็นี่จะเป็นสภาพกรองอากาศนะครับ ตัวนอก ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงและกรองเครื่องนะครับ ก็นี่เป็นอะไร ของวันนี้ที่เราได้เตรียมมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสภาพไส้กรองไฮดรอลิกนะครับเป็นท่อดูด นะครับก็จะอยู่ติดกับตัวฝาถัง นะครับ มาดูกรองด้านในครับ ขออภัยครับเมื่อกี้เป็นกรองท่อไหลกลับนะครับตัวนี้จะเป็นกรองท่อดูด นะครับอยู่ด้านในนี้ ผมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท่อไหลกลับนะ ก็คือไหลกลับจาก ที่ว่าเหลือจากการใช้งานจากอุปกรณ์นะครับไหลกลับเข้ามาตัวนี้กรองอีกทีนะครับเข้าถัง โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามี สาระดีๆเดี๋ยวจะมาฝากกันอีกครั้งหนึ่ง